พิจารณาความจริงข้อนี้ จุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงทั้งปวง อยู่ที่ความเข้าใจต่อสิ่งต่างๆของท่านเอง แท้จริงแล้ว ความเข้าใจนั้นมีอยู่4ระดับ 1. คือความเข้าใจแบบคลุมเครือ ท่านมิได้รู้ชัดว่าสิ่งนี้คืออะไร 2. คือความเข้าใจแบบสื่อสาร ท่านย่อมพูดบ่นท่องจำแบบนกแก้วนกขุนทอง 3. คือความเข้าใจแบบตระหนักลึกซึ้ง ท่านย่อมให้ความสำคัญทำสิ่งนี้ในชีวิต 4. คือความเข้าใจแบบเข้าถึงหนึ่งเดียว ท่านย่อมเป็นสิ่งที่ท่านเข้าใจ ความเข้าใจของท่าน กลายเป็นตัวตนของท่าน ไม่อาจแบ่งแยก จงสำรวจตรวจสอบให้ดี ท่านเข้าใจสิ่งใดในระดับใด ไม่เช่นนั้นแล้ว ท่านก็คือผู้ไม่รู้ว่าตนเองไม่รู้ แต่คิดว่ารู้แล้ว 54 ความรู้ รู้จำคือการขโมยถ้อยคำผู้อื่นมาอวดอ้าง รู้คิดคือจดจำใคร่ครวญคำนึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า รู้แจ้งคือการข้ามผ่านสำนึก ข้ามผ่านความจำได้หมายรู้ เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่รับรู้ กระทั่งทิ้งสิ่งที่รู้ไว้เบื้องหลัง นั่นคือการปอกลอกทุกสิ่งทุกอย่าง จนไม่เหลือสิ่งใดให้รู้ เป็นความรู้เพื่ออยู่เหนือความรู้ ความจำมีมากมายยิ่งกว่าธารน้ำในมหาสมุทร รู้คิดเพียงหยิบมือเหมือนต้นไม้กลางทะเลทราย รู้แจ้งยังมืดบอดดังงมเข็มในท้องทะเลแห่งจักรวาล เข้าใจเปรียบเนาะ 55 บูรณาการสู่อัตลักษณ์ เมื่อท่านอ่านและฟัง ความรู้ยังไม่ได้เป็นของท่าน ต่อเมื่อคิดใคร่ครวญซ้ำๆ ความรู้จึงค่อยๆเป็นของท่านขึ้นมาทีละน้อย ต่อเมื่อท่านนำไปปฏิบัติ ความรู้จึงค่อยๆเป็นเนื้อตัวของท่าน เมื่อท่านปฏิบัติสู่ความหยั่งลึก ความรู้ย่อมเป็นของท่านแล้ว มันไม่เหมือนความรู้ที่มาจากต้นกำเนิดเสียทีเดียว เพราะท่านมีสีสันเป็นของตนเอง ท่านสร้างความรู้ชัด ซึ่งเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตน 56 หนังสือ เมื่อท่านซื้อหนังสือ จงเลือกแต่เล่มที่เก่าที่สุด ปล่อยให้เล่มใหม่ๆวางอยู่ตรงนั้น ให้มันวางอยู่ เพื่อให้ผู้อื่นได้ซื้อมันกลับไปอ่านที่บ้าน จะหนังสือเก่าหรือใหม่ก็ให้ความรู้เหมือนๆกัน สภาพดีแค่ไหน อ่านไปแล้วก็เก่าอยู่ดี ถ้าเรานำหนังสือเล่มเก่ากลับบ้าน เราจะได้ช่วยให้ร้านค้า สำนักพิมพ์ มีหนังสือใหม่ๆไว้ขาย และได้ช่วยให้ผู้ซื้อท่านอื่น ได้หนังสือเล่มใหม่ๆกลับไป ส่วนเรานะหรือ เราก็ได้หนังสือเก่าๆ ในราคาหนังสือใหม่ ช่างเป็นความโง่ที่งดงามอะไรเช่นนี้ 57 ศิลปะสู่ความรู้แจ้ง ความจริงมีทั้งสูง ต่ำ สว่าง มืด ส่วนสมมุติเลือกเอาแต่ความสูง และความสว่าง สมมุติคือเงาแห่งความจริง แต่ไม่ใช่ของจริง คือมายาแห่งอุดมคติที่สะท้อนความจริงเพียงส่วนเดียว นี่คือจุดแยกแยะระหว่างศิลปะกับสิ่งบันเทิงเร้าใจ เมื่อท่านเสพสิ่งบันเทิง ท่านย่อมส่งจิตออกนอก ทอดทิ้งตนเองไว้เบื้องหลัง เมื่อท่านเสพศิลปะ ย่อมพบว่าท่านกำลังทวนกระแสสู่สำนึกรู้ภายใน ศิลปะทำให้สัมผัสตนเอง สื่อบันเทิงทำให้ห่างไกลตนเอง สื่อบันเทิงในนามศิลปะ คือผลไม้เน่าหนอนชอนไช 58 สักแต่เห็น ความคิดและความรู้นั้นเป็นสิ่งดี แต่หากท่านใช้อย่างไม่ลืมหูลืมตา ก็จะทำให้ท่านพลาดอะไรไปหลายอย่าง ท่านเคยสังเกตบ้างหรือไม่ ความรู้และความคิด ไม่สามารถข้ามพรมแดนของตรรกะไปได้ หากท่านจะมองดอกไม้สักดอกให้สวย ความรู้และความคิดก็คือเครื่องมือชั้นเลว ในการมองความงามของดอกไม้ ถ้าท่านปรารถนาจะสัมผัส ความงดงามของดอกไม้ ท่านต้องทิ้งทั้งความรู้และความคิด ให้อยู่ในที่ในทางของมัน ดอกไม้จะสวยได้ก็ต่อเมื่อ ท่านมองมันด้วยความเบิกบาน ไม่ต้องใส่ประสบการณ์ของท่านลงไป แค่มองมันเฉยๆ มองให้เห็นถึงตัวตนของดอกไม้ในขณะนั้น พิษของความรู้ ความรู้เป็นสิ่งดีงาม ทว่ามันมักผูกติดความกลัวมาด้วย เมื่อวัยเยาว์ท่านไร้ความรู้และไร้ความกลัว เมื่อเติบโต ความรู้มีเพิ่มขึ้น ความกลัวมีมากมาย เป็นไปได้ไหมที่ท่านจะรับความรู้โดยปราศจากความกลัว เป็นไปได้หรือไม่ที่ท่านจะเป็นผู้ใหญ่ที่ทรงความรู้ แต่มีหัวใจบริสุทธิ์ดังเด็กน้อย 60 คุ้มค่าหรือไม่ เมื่อวานนี้ฝนตก ข้าพเจ้าเห็นเด็กน้อยผู้มีปีก พยายามโผบินสู่สายฝน ทันใดนั้น แม่ของเธอเดินมา อย่าออกไปเลยลูก เดี๋ยวจะเป็นหวัดเปล่าๆ แล้วการเรียนรู้ก็จบลง เด็กน้อยต้องยุติการตื่นรู้ เพียงเพราะแม่ของเธอกังวลว่าลูกจะเป็นหวัด 61 เลข 4 ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ข้าพเจ้าเคยถามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งว่า หนูชอบตัวเลขอะไรมากที่สุด เด็กผู้หญิงคนนั้นตอบว่า ชอบเลข 4 ข้าพเจ้าถามต่อไปว่า เพราะอะไรจึงชอบเลข 4 เด็กผู้หญิงยิ้มแล้วกล่าวว่า เวลาแม่เห็นเลข 4 ในสมุดพกแล้ว คุณแม่จะดีใจ คำพูดของเด็กผู้หญิงคนนี้ แสดงถึงการตระหนักรู้อย่างฉับพลัน ช่างเป็นเด็กที่มีความสร้างสรรค์ชนิดหาตัวจับยาก 62 ตนเท่านั้นที่เติมตนได้ ในวัยเยาว์แสวงหาความเข้าใจจากผู้อื่น เมื่อเติบโตจึงรู้ว่าไร้ประโยชน์ ไม่ใช่ผู้อื่นไร้เมตตา ทว่ามีเพียงตนเท่านั้นที่เติมเต็มให้ตนได้ แม้คนทั้งโลกเข้าใจ แต่ตนไม่เข้าใจตนก็ไร้ประโยชน์ แม้เข้าใจตนดีแล้ว ผู้อื่นเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่สำคัญ สิ่งชี้วัดความเข้าใจตนมิใช่อะไรอื่น ชีวิตท่านมีความสุขอยู่บนความดีงามหรือไม่ 63 เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ถ้าตัวท่านคือผู้มีปัญญา และคู่รักของท่านก็คือผู้มีปัญญาทัดเทียมกัน ท่านจะไม่เปลี่ยนแปลงความเป็นตัวตนของอีกฝ่าย ท่านจะผลักดันให้อีกฝ่ายสามารถเข้าถึงความเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด ท่านต้องฟังข้าพเจ้าให้ดี ข้าพเจ้าไม่ได้พูดเพียงคำว่าเป็นตัวของตัวเอง แต่ข้าพเจ้ายังเติมคำว่าที่ดีที่สุดเข้าไปด้วย 64 ความสัมพันธ์ของความจริงและสมมุติ ข้าพเจ้าปวดหัวจนนึกได้ว่าหัวไม่ใช่ของข้าพเจ้า จึงกินยา2 เม็ดเพื่อทดสอบว่าหัวเป็นของข้าพเจ้าหรือไม่1 ชั่วโมงผ่านไป ข้าพเจ้าหายปวดหัว ข้าพเจ้ามีความสุขมากกว่าเดิม เพราะหัวหายปวด มุมหนึ่ง หัวที่ปวดเป็นของข้าพเจ้า อีกมุมหนึ่ง ทั้งหัว ข้าพเจ้าและความปวด เป็นสิ่งแยกส่วนกัน ข้าพเจ้าสับสน ข้าพเจ้ารู้สึกปวดหัว จบพอดีเลย <laughs> วันนี้อ่านบทแค่นี้พอเพราะรู้สึก
ใช่ค่ะเอาจริงๆยายไม่สบาย ไม่ใช่ไม่สบายนะ
ไม่ใช่ไม่สบายหรอกมัน
แต่ของ
คอมันไม่ค่อยดี
ขอบคุณ
แต่เสียงมันก็ออกดีนะ เนาะ
ต่อเนื่องค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะโมทนาสาธ
คุ่ะ
สาธุจ้า